สวัสดีนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วิธีแรกก็คือ หยอดเงิน ไม่ต่ำกว่าวันละสิบบาททุกวันหักค่าขนมไว้นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าสิบบาทมันน้อยไปก็หักถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เรารับมาในแต่ละวันได้นะคะ วิธีที่สองก็คือ การซื้อสลากออมสินค่ะ อันเนี้ยคือการฝากเงินโดยการไปซื้อสลากออมสิน ข้อดีของการซื้อสลากออมสินคือสามารถลุ้นรางวัลได้ด้วยจริงไหมคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ชาญฉลาดพอสมควร ข้อที่สาม การห่อข้าวกลางวันไปทานเพื่อประหยัดเงินนะคะ ซึ่งทำได้สองแบบ หนึ่งคือทำกับข้าวกลางวัน กับที่บ้าน เดือนหนึ่งก็รวมกันประหยัดได้อาจจะถึงพันเลยนะคะ ถ้าอาหารไม่พอเราก็ทำอาหารน้อยหน่อย แล้วก็ตกลงกับเพื่อนว่าเอาข้าวมาแบ่งกล่องแชร์ทานด้วยกันนะคะ วิธีที่สี่คือการยืมอุปกรณ์การเรียนนะคะ จากรุ่นพี่ที่จบไปนะคะ ปกติอุปกรณ์การเรียนที่มีอยู่ของนักเรียน ส่วนใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้องซื้อใหม่ตลอดใช่ไหมคะ ทุกๆเทอม แทนที่จะซื้อใหม่เรื่องของหนังสือก็ไปขอจากรุ่นพี่ที่เพิ่งจบไปบอกว่ามีหนังสือไหนที่ไม่ใช้ขอใช้หนังสือเก่าได้ไหม แล้วเงินที่ใช้ในการซื้อหนังสือต่อไปก็จะประหยัดลงสามารถเอาไปหยอดกระปุกได้ วิธีที่ห้า ประหยัดเรื่องการช้อปปิ้ง อย่าเผลอใจไปเอฟสิ่งที่ไร้สาระ ก็ลองดูว่าอันไหนที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อใช้นะคะ หก พึงระวังกับของที่เป็นโทษนะคะ เด็กๆบางคนก็ชอบไปปาร์ตี้ ถ้าคุณยกเลิกการไปปาร์ตี้ได้ หรือของซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็นได้ เราก็ประหยัดเงินไปได้อีกเยอะเลย ข้อที่เจ็ด การอยู่หอพักรวมกับเพื่อนๆ ถ้าปกติเราอยู่ห้องเดียวเนี่ย เราต้องจ่ายทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าที่พักคนเดียวใช่ไหม ถ้าวันดีคืนดีเนี่ย เราบอกว่าขอเป็นห้องคู่แล้วกัน อยู่กันสองคน คุณก็ประหยัดทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าเช่าห้องใช่ไหม เพราะเราได้หารกับเพื่อน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เรามีเงินในกระปุกมากขึ้น ข้อที่แปด เปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานแทน ปกติเราไปเรียน ถ้าเป็นเด็กที่อยู่ต่างจังหวัด นอกจากอยู่หอแล้วเนี่ย ถ้าหอมีความไกลจากมหาลัย เราต้องเสียค่าเดินทางแต่ละครั้งใช่ไหมคะ เพราะงั้นให้ลงทุนซื้อจักรยาน แล้วปั่นจักรยานเนี่ยไปจะประหยัดได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ข้อที่เก้าก็คือการประหยัดค่ามือถือโดยไปใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของโรงเรียนมหาลัยแทนนะคะ ข้อนี้คือบางครั้งเราอยู่หอ เราบอกว่าเราต้องไปซื้อ Wi-Fi แรงๆนะคะ ก้อยบอกเลยวิธีประหยัดคือไปทำงานที่ห้องสมุดหรือมหาลัยอินเทอร์เน็ตแรงเหมือนกัน Wi-Fi ฟรี <laughs> เงินไม่ต้องจ่ายจริงไหมคะ ข้อที่สิบ การใช้สิทธินักเรียนนักศึกษาเนี่ยให้เต็มที่เลยนะคะ ปัจจุบันสินค้าหลายๆประเภทนะคะ อย่างเช่นดูหนัง เมเจอร์อะไรเงี้ย ถ้าเรามีบัตรนักศึกษาไปโชว์เนี่ย หรือกินข้าวบางที่ถ้าเรามีบัตรนักศึกษาเนี่ยไปโชว์ เขาก็จะลดราคาต้องใช้สิทธิ์ตรงนี้ให้ได้นะคะ ข้อ สิบเอ็ด นอกจากทำการประหยัดทั้งหมดแล้วต้องรู้จักวิธีเอาเสื้อเก่าๆของเก่าๆไปขาย เขาเรียกว่าเปิดท้ายขายของในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีจุดบางจุดที่คนส่วนใหญ่รับ และปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปขายเองนะคะ คือบางทีไปขายผ่านทาง Facebook หรือกลุ่มต่างๆที่ มีตั้งอยู่หรือกลุ่มของโรงเรียนกับเพื่อนก็ได้ เอาของที่เป็นมือสองที่เราว่ามันไม่จำเป็นแล้วก็ไปขายได้ ก็จะเปลี่ยนเป็นเงินกลับมา สามารถประหยัดเงิน ไปได้อีกสักระยะหนึ่งด้วยนะคะ ข้อที่ สิบสอง เปลี่ยนวิธีการอ่านนิยาย จากการที่เราไปซื้อเป็นเล่มใช่ไหม เสียตังค์ในการอ่านนิยายก็ไปซื้อ คือไม่ต้องซื้อแล้วอ่ะ ไปนั่งอ่านออนไลน์ คือเดี๋ยวนี้ผู้เขียนก็เอานิยายออนไลน์ขึ้นไป สามารถอ่านได้ฟรีเลยไง ก็ไม่ต้องซื้อ ข้อสุดท้าย งดเลี้ยงสัตว์ การที่เราเลี้ยงสัตว์ก็คือจะทำให้เราเพิ่มภาระในระหว่างเรียนมากขึ้นนะคะ เราควรจะงดเลี้ยงสัตว์นะคะ ข้อเนี้ยจะทำให้เราลดทั้งค่าอาหารหมาอาหารแมว ค่ารักษาหมารักษาแมว ค่าวัคซีนหมาวัคซีนแมว สารพัดค่าใช้จ่ายค่าที่อยู่เขาอะไรเงี้ย ใช่ไหม ระหว่างเรียนอยู่ก็อย่าเพิ่งเลี้ยงสัตว์เนาะ ถ้าเด็กๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พี่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย แต่อย่าลืม หาตังค์เพิ่มนะคะ หลังจากเก็บเงินเป็นแล้ว รักรักรัก บ๊ายบาย